Mercedes-Benz CLA มันก็คือ A-Class ในเวอร์ชันคูเป้สี่ประตู ซึ่งจะมีทั้งเวอร์ชันซีดาน หรือจะเป็นแบบ Shooting Brake คือก็คือ Wagon คราวนี้ก็ได้ทำการ Minor Change มาดูกันว่าเขาเปลี่ยนอะไรกันบ้าง หน้าตาภายนอกก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ไฟหน้าที่จะมีการปรับรายละเอียดใหม่ให้ดูทันสมัยขึ้น กันชนหน้าทรงใหม่ที่ดูเพรียวลมกว่าเดิม ส่วนกระจังหน้าก็จะมีโลโก้ตราดาว ซึ่งก็จะเอาที่อยู่ในวงกลมนี่แหละ มาทำเป็นลวดลายบนกระจังหน้า ส่วนด้านท้ายนะครับก็จะมาพร้อมกับไฟท้าย แอล อี ดี ที่มาพร้อมกับเส้นที่ดูสวยงามขึ้น และล้ออลลอยที่มีการปรับปรุงในแต่ละรุ่นย่อย เรียกได้เลยว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นก็ไม่ได้เยอะอย่างที่คิด ส่วนสีใหม่ก็จะมีให้เลือกสองเฉด แต่ว่าสีในเบื้องต้นก็คือน้ำเงินล้วนๆเลย ไม่ว่าจะเป็นสี Hyper Blue หรือ Petal Blue อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะเลือกรุ่นไหนนะ ส่วนภายในก็จะมีการปรับรายละเอียดใหม่เล็กน้อยบริเวณแผงแดชบอร์ดและเบาะนั่ง ส่วนชุดเครื่องเสียงนะครับ ตรงกลางก็จะมีจอขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วทุกรุ่น แต่มาตรวัดนี่สิ จะมีหน้าจอ เจ็ด นิ้วกับ สิบจุดสองห้า นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยจะมีการปรับกราฟิกใหม่ตามสมัย พร้อมกับถอดเมาส์ออกไปแล้วก็อัปเดต เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ เวอร์ชันล่าสุด เรียกได้เลยว่าปรับเมื่อไหร่ก็ต้องมีการอัปเดตเมื่อนั้นตามสูตรเลย ซึ่งก็จะสามารถอัปเดต โอ ที เอ ได้ในกรณีที่อยากได้ฟังก์ชันที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น หรือจะมีออปชันใหม่ๆเพิ่มตามมาในอนาคต ส่วนระบบเสียงนั้นก็จะเป็นของ Burmester เช่นเคย แต่จะมีการใส่ Dolby Atmos ซึ่งคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีในบรรดาโทรศัพท์ต่างๆ ให้มีระบบเสียงที่ดียิ่งขึ้น ส่วนระบบความปลอดภัยก็จะมีการอัปเกรดให้มันดียิ่งขึ้น แต่ว่าฟังก์ชันนั้นก็ยังคงเหมือนเดิมทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ แล้วก็ระบบเตือนรถออกนอกเลนในช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และบางประเทศจะมีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Distronic มาให้อีกด้วย สำหรับเวอร์ชันแสบๆ คันๆ มันๆ อย่าง เอ เอ็ม จี ก็จะมีการตกแต่งทั้งไฟหน้าที่จะมีการรมดำ กระจังหน้าก็จะทำเส้นแนวตั้งตามธีมของ เอ เอ็ม จี พร้อมกับตกแต่งด้วยสีดำเงาบริเวณกระจังหน้าและกันชนหน้า แน่นอนว่าสีแดงคาดตามจุดต่างๆ ก็ไม่พลาดอีกเช่นกัน ส่วนล้ออัลลอยก็จะมีการปรับดีไซน์ใหม่ให้เป็นแบบลายเฉพาะรุ่น ทั้งนี้ก็จะมีสีด้านให้เลือกตามสูตรเลย และยิ่งเป็นเวอร์ชัน Street Style ก็จะเป็นการตกแต่งที่ดูดุดันขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์ที่มีความปราดเปรียว โลโก้รมดำ และสเกิร์ตหลังที่มีการตกแต่งสีแดงบอกเลยว่าร้อนแรงกว่ากันแน่นอน ส่วนล้อนะครับก็จะมีการเปลี่ยนลวดลายใหม่ให้ดูสปอร์ตขึ้น เสริมด้วยคาลิปเปอร์เบรกสีแดงตามระเบียบ ส่วนภายในห้องโดยสารก็จะมีการตกแต่งลายคาร์บอนทั้งคัน พวงมาลัยดีไซน์เฉพาะก็คือจะมีการแบ่งก้านซ้ายขวาให้เป็นแบบสองชั้น ไฟ ambient light ไม่ต้องห่วงครับ ให้มาแบบจัดเต็ม แม้ว่าจะเปลี่ยนสีได้แต่สี default แบบนี้บอกเลยว่าดูร้อนแรงมาก รวมถึงเปลี่ยนตะเข็บต่างๆให้เป็นสีส้ม และแป้นเหยียบที่เป็นแบบสปอร์ตก็ไม่พลาดอีกเช่นกัน บอกเลยว่า เอ เอ็ม จี นั้นจะขนความสปอร์ตเท่าที่จะทำได้นั้นมาเป็นแบบเต็มพิกัด ขุมพลังไม่ต้องสืบครับ A-Class กับ B-Class เป็นยังไง ซี แอล เอ ก็จะเป็นแบบนั้น ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด หนึ่งจุดสามสาม ลิตร พร้อมด้วย Mild Hybrid ที่มีกำลังตั้งแต่ หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้า แรงบิด สองร้อยสามสิบ นิวตันเมตร กับ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แรงบิด สองร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติแบบคลัตช์คู่ เจ็ด สปีด เจ็ด จี ดี ซี ที มีเฉพาะขับหน้าเท่านั้น เท้าหนักขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบเหมือนกัน กำลังจะมีตั้งแต่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิด สามร้อย นิวตันเมตร กับ สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้า แรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติแบบคลัตช์คู่มีให้เลือกทั้ง เจ็ด หรือ แปด จังหวะ และจะมีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์เมติกให้เลือกอีกเช่นกัน สำหรับสายขุมพลังดีเซลก็จะมีให้เลือกเครื่องยนต์เดียวเท่านั้นก็คือเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร แบบดีเซลเทอร์โบพร้อม Mild Hybrid มีให้เลือก สาม ความแรงตั้งแต่ หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้า แรงบิด สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิด สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร ทุกเครื่องยนต์มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติแบบคลัตช์คู่ แปด จังหวะ ดี ซี ที และมีแค่ขับเคลื่อนล้อหน้าเท่านั้น ส่วนสายไฮบริดก็จะมีแค่เครื่องยนต์เดียวเท่านั้นก็คือเครื่องยนต์เบนซินไฮบริด สองจุดศูนย์ ลิตร พร้อมปลั๊กอินไฮบริด ตัวเครื่องยนต์จะแรง หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แรงบิด สองร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร และมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า แรงม้า แรงบิด สามร้อย นิวตันเมตร เมื่อสองระบบรวมกันจะได้แรงม้าสูงสุดถึง สองร้อยสิบแปด แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่วนแบตเตอรี่จะมีความจุอยู่ที่ สิบห้าจุดหก กิโลวัตต์ วิ่งโหมด อี วี เพียวๆ ได้ถึง แปดสิบสอง กิโลเมตร ส่วนเกียร์อัตโนมัติก็จะเป็นแบบ แปด จังหวะ คลัตช์คู่ แปด อี ดี ซี ที มีแค่ขับเคลื่อนล้อหน้าเท่านั้น และสายเท้าหนักไม่เกรงใจใครก็จะมีเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร พร้อมระบบ Mild Hybrid พ่วงเทอร์โบอีกด้วย เริ่มจากรุ่น ซี แอล เอ สามสิบห้า ก็จะมีกำลังสูงถึง สามร้อยหก แรงม้า แรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร กับแบบแรงสุดๆ แรงสุดขั้วเลยก็คือ ซี แอล เอ สี่สิบห้า เอส กำลังสูงสุด สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้า แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติแบบคลัตช์คู่สไตล์ เอ เอ็ม จี ที่เรียกว่า Speed Shift มีให้เลือกถึง แปด จังหวะครับ มีเฉพาะระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์เมติก เท่านั้นสำหรับ Mercedes-Benz ซี แอล เอ เตรียมพบกันภายในปี สองพันยี่สิบสาม พร้อมกับเพื่อนร่วมแพลตฟอร์มอย่าง A-Class และ B-Class และแน่นอนว่าพอมาถึงขนาดนี้ และเวอร์ชัน เอส ยู วี อย่าง จี แอล เอ และ จี แอล บี จะมาเมื่อไหร่ต้องบอกกันก่อนว่าโอกาสที่จะมาภายในปีนี้ค่อนข้างสูง แต่ถ้าเกิดว่ามาไม่ทันปีหน้ายังมีครับ และบอกเลยนะครับว่าคันนี้อาจจะไม่ได้มาเมืองไทยนะ เพราะว่ายอดขายก็ค่อนข้างไม่โอเคนักในรุ่นที่แล้ว ซึ่งญาติผมก็มีอยู่คันนึงนั่นแหละ เดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกทีนึง ทั้งนี้นะครับ ใครที่อยากจะติดตามข่าวแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเจ้าของช่องด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ